สวัสดีครับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับดาวอีกหนึ่งดวงที่เป็นดาวใหญ่เลยครับกำลังจะย้ายในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมนะครับเวลาประมาณ สิบเอ็ดจุดสี่แปด นาฬิกานะครับย้ายเข้าสู่ในเรือนของราศีกุมนะครับผมเพราะฉะนั้นดาวพฤหัสเองเนี่ยแปลว่าอะไรเดี๋ยวเราติดตามกันเลยนะครับดาวพฤหัสเองนี้เราบอกว่าเป็นดาวที่เกี่ยวกับครูบาอาจารย์เกี่ยวกับเรื่องของการศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของความรู้เกี่ยวกับเรื่องของศีลธรรมนะครับดาวพฤหัสเองย้ายไปอยู่ในเรือนของราศีกุมตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาจนถึงประมาณ ยี่สิบแปด กันยานะครับเป็นดาวพฤหัสที่มนนะครับเป็นดาวพฤหัสที่มนนะก็อาจจะแปลว่าเดินหน้าถอยหลังเดินหน้าถอยหลังอะไรประมาณนี้ของเขาไปนะครับแล้วก็ดาวพฤหัสเองเนี่ย ถามว่าย้ายออกมาเนี่ยดีไหมดีนะครับเพราะว่าดาวพฤหัสเองเป็นคู่ศัตรูกับดาวเสาร์ใช่ไหมครับเรารู้ว่าห้ากับเจ็ดเนี่ยคนหนึ่งก็เป็นดาว บาปเคราะห์อีกคนหนึ่งก็เป็นดาวสุภเคราะห์แล้วก็เป็นตัวแม่ตัวพ่อเลยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นมันอยู่ด้วยกันมันก็มีแต่ความบาดหมางมีแต่การสูญเสียเลือดตกยางออกการทะเลาะวิวาทนะครับเพราะฉะนั้นดาวเสาร์เองเนี่ยเป็นเจ้าเรือนของมังกรเขาเป็นเจ้าถิ่นของเขาอยู่เขาก็อยู่ตรงเนี้ยไปจนถึงนู่นเลยปีหกหกอยู่ตรงเนี้ยไปเลยนะครับหนึ่งมีนาปีหกหกเขาอยู่ตรงนี้เรียบร้อยแล้วดาวพฤหัสเองเนี่ยย้ายมาอยู่ตรงนี้เมื่อที่ผ่านมานะครับก็ย้ายมาแล้วมีตำแหน่งเป็นนิดด้วยเขาบอกว่าพฤหัสนิดนั้นคืออะไรจำได้ไหมครับนั่นคือเจรจาไม่เข้าหูชอบทำตัวผิดระเบียบใช่ไหมครับเพราะนั้นอย่างที่บอกครับว่าเราจะแก้พฤหัสนิดได้เราก็ต้องเจรจาให้เข้าหูใช่ไหมทำตัวให้มันถูกระเบียบอย่าทำอะไรให้มันไม่มีศีลธรรมไม่มีจรรยาบรรณไม่มีคุณธรรมนะครับเพราะนั้นดาวพฤหัสที่เป็นนิดเนี่ยนิดมันก็บอกอยู่แล้วว่าเร็วสามต่ำช้าพฤหัสมันคือคุณธรรมถูกไหมครับเพราะฉะนั้นก็นั่นแหละครับมันก็เลยเกิดปัญหาต่างๆมากมายเกิดขึ้นมาทีนี้ดาวพฤหัสเองเนี่ยย้ายจากที่อยู่ในมังกรเนี่ยขึ้นไปอยู่ในราศีกุมไม่มีตำแหน่งใดๆไม่เป็นนิดแล้วก็ไปเป็นพฤหัสที่มนนะครับอาจจะเดินองศา ช้าๆไปไปกลับๆอะไรประมาณนี้นะครับก็ถือว่าโอเคอยู่นะเพราะว่าเขาแยกออกจากดาวคู่ศัตรูนั่นเองแล้วในช่วงอย่างเราจะดูว่า ยี่สิบเก้ามีนามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาเราจะเห็นว่า ดาวพวกนี้ดาวเล็กๆเห็นดาวเล็กๆพวกนี้ไหมดาวอาทิตย์ดาวศุกร์ดาวพุธเนี่ยเขาเดินไปด้านนี้กันหมด นะครับดาวอังคารก็เดินมาด้านนี้หมดเลยเพราะฉะนั้นจะไม่มีดาวไหนเดินเข้ามาทับดาวพฤหัสแล้ว นะครับ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราดูถ้าจำกันได้นะครับ ช่องนี้สอนให้คุณรู้การเดินทางของดวงดาว สิบสี่ มีนาจนถึง สิบสี่ เมษายนดาวอาทิตย์เองเป็นอุจจาวิราชในราศีมีน ถูกไหมพอเราไปดูปฏิทินของดาวอาทิตย์ เราจะเห็นว่าอีกหนึ่งเดือนเขาก็ย้ายไปอยู่ราศีเมษนะเป็นมหาอุด อีกหนึ่งเดือนเขาก็ย้ายไปอยู่ในราศีพฤษภถูกไหมครับ แล้วก็ย้ายไปอยู่ในราศีอะไรเอ่ยราศีเมถุนเขาก็ย้ายไปทุกๆเดือนใช่ไหมจากมีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยานู่นจะมาถึงดาวพฤหัสถึงจะย้ายลงมาอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะนั้นจะไม่มีดาวไหนที่มาข้องเกี่ยวกับดาวพฤหัส ดาวเสาร์ก็อยู่ของเขาไปจนถึงปีหกหก ดาวราหูเองเขาเดิน ปีครึ่งถูกไหมครับเขาเดินปีครึ่งเพราะนั้นกว่าจะถึงปีหกห้าเขายังอยู่ตรงนี้อยู่มฤตยูก็ไม่ไปไหนเพราะนั้นดาวใหญ่จะสถิตอยู่ที่ตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้มีแต่ดาวเล็กๆพวกนี้มันก็จะเดินออกไปทางมีนเมฆพฤษภนะครับเพราะนั้นจะเห็นว่ามันไม่เกี่ยวกับดาวพฤหัสเลยนะมีดาวเกตดาวเกตเองอ่ะเขาจะเดินย้อนกลับมาด้านนี้นะครับมันก็ไม่เดินมาด้านนี้เพราะนั้นจะไม่มาเจอกันแล้วนะครับช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงปลอดภัยนะครับเป็นช่วงที่น่าจะดีขึ้นนะครับก็ลองดูกันครับว่าแต่ละราศีนั้นจะมีความหมายว่าอย่างไรนะครับเราไปดูกันครับว่าราศีแรกนะครับผมลัคนาราศีกุมเลยเนาะเราลากครบของเราเราตั้งตนุไว้ตรงนี้นะครับยี่สิบเก้ามีนาจนถึงยี่สิบแปดกันยาดาวพฤหัสที่อยู่ในเรือนของวินาศร่วมกับดาวเสาร์ย้ายไปอยู่ในลัคนาคุณว่าดีขึ้นไหม ผมตอบเลยว่าน่าจะดีขึ้นน่าจะดีขึ้นนะครับเพราะว่าดาวพฤหัสเองเนี่ยมาจากไหนมาจากเรือนของลาภะมาจากเรือนของกระดุมพระถูกไหมแล้วมันไปอยู่ในวินาศแล้วมันไปเป็นนิจอีกเนาะเพราะฉะนั้นในช่วงยี่สิบเก้ามีนาจนถึงประมาณยี่สิบแปดกันยาถือว่าดาวพฤหัสย้ายมาทับลัคนาของคนลัคนาราศีกุมดีขึ้นผู้ใหญ่จะมาสนับสนุนคุณเรื่องของการเรียนเก่าๆได้ไหมผู้ใหญ่เก่าๆได้ไหมได้นะใช้ความรู้ความสามารถเก่าๆในการที่จะทำนู่นทำนี่ต่างๆนานาหรือว่ามีผู้ใหญ่เก่าๆที่มีอายุเพราะว่าอะไรเพราะห้ามันโยกเข้าไปหาศูนย์เป็นห้าศูนย์นะครับก็คือผู้ใหญ่เก่าๆความรู้เก่าๆเนาะหรืออาจจะบอกว่าทำในสิ่งที่ไม่ได้เรียนเรียนในสิ่งที่ไม่ได้ทำอะไรประมาณนี้นะครับเรียนมาอาจจะไม่ได้ใช้ใช้ในสิ่งที่ไม่ได้ทำประมาณนี้เพราะฉะนั้นถือว่าดาวพฤหัสเองย้ายมากลุ่มลัคนาคนลัคนาราศีกุมถือว่าดีขึ้นเลยนะครับในช่วงนี้นั่นครับ King of the Pentacle ก็มาเลยเนาะเป็นเวลาที่เราเองจะต้องเตรียมตัวที่จะต้องหาเงิน วางรากฐานของชีวิตนะครับความสิ่งต่างๆก็จะเข้ามาในชีวิตของเราความเจริญอะไรอย่างเงี้ยผู้ใหญ่เนาะกวางก็ดาวพฤหัสอยู่ละใช่ไหมครับกวางนี้แทนดาวพฤหัสอยู่ละเงินก็ต้องเป็น Pentacle King ก็ราชาถูกไหมคนนี้ก็เหมือนกับเป็นคนที่แบบว่าใส่สูททำพวกเกี่ยวกับพวกงานธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะนั้นอาจจะมีเกณฑ์ที่จะได้ผู้ใหญ่เข้ามาสนับสนุนเราเนาะในเรื่องของการงานในเรื่องของการใช้วิชาความรู้พฤหัสที่อยู่ในเรือนวินาศอาความเจ็บป่วยของเกี่ยวกับอะไรกระเพาะอาหารลำไส้เนาะเกี่ยวกับเรื่องหัวใจเกี่ยวกับสมองเกี่ยวกับพ่อก็จะอาจจะเบาๆลงเพราะว่ามันเป็นพฤหัสมนอาจจะทรงๆอะไรประมาณนี้นะครับเพราะนั้นถ้ามาแล้วก็รีบๆเลยเนาะใช้ดาวให้เป็นประโยชน์ก่อนที่มันจะย้ายลงไปยี่สิบแปดกันยาไปเจอกับดาวเสาร์อีกรอบหนึ่งจะเห็นเลยว่าในช่วงนี้ ที่ผมบอกว่าทำไมต้องใช้ด้ายแดงที่อาจารย์แม่บอกว่าทำไมต้องใช้ด้ายแดงเพราะว่าในปีนี้จนถึงปีหกหกเลยถ้าคุณสังเกตดูนะห้าห้าอ่าปีนี้ปีหกสี่ใช่ไหมมันย้ายลงมาย้ายไปอยู่ตรงนี้ยี่สิบแปดกันยาเดี๋ยวมันก็ย้ายลงมาจนถึงพฤศจิกาใช่ไหมครับเสร็จแล้วมันถึงจะย้ายขึ้นไปใหม่นะครับก็คือหนึ่งปีพฤหัสแหละเสร็จแล้วมันก็ย้ายขึ้นแล้วก็ย้ายลงมันก็ไปโยกหาดาวเสาร์ด้วยนะครับเพราะนั้นมันก็ประมาณปีหกสี่ปีหกห้าปีหกหกดาวพฤหัสถึงจะออกจากตรงนี้ไปนะครับออกจากตรงนี้ไปก็คือเริ่มโล่งขึ้นนั่นเองนะเพราะนั้นก็อดทนกันนิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับนี่คือลัคนาราศีกุมถือว่าน่าจะดีนะครับไปต่อที่ลัคนาราศีมีนกันนะครับผมลัคนาราศีมีนเมื่อเราตั้งตนุไว้ตรงนี้อันนี้คือไม่ดีละเพราะว่าดาวพฤหัสเองเนี่ยย้ายมาอยู่ในเรือนของวินาศแม้ว่าจะเป็นพฤหัสนิจใน ก่อนที่ผ่านมาก็ตามถูกไหมมามันอยู่ในเรือนของลาภะมันเป็นห้าเจ็ดด้วยกันก็อาจจะมีการสูญเสียลาภแต่ว่าอาจจะแบบเอาเงินไปลงทุนได้ไหมได้แต่ตอนนี้พฤหัสเองมาจากไหนมาจากกรรมะมาจากตัวเราเองย้ายไปวินาศนะครับต้องระวังไว้นิดหนึ่งก็แล้วกันเพราะว่าดาวพฤหัสก็คือเรื่องของสุขภาพเรื่องของพ่อเรื่องของความรู้เราเองอาจจะไปใช้ความรู้ในแดนไกลได้ไหมได้ตีความแบบนั้นนะครับหรือว่ามีผู้ใหญ่ที่เกี่ยวกับเรื่องของการงานจากที่ไกลเข้ามาหาเราได้ไหมก็ได้อยู่นะเราก็ตีความแบบนี้ได้อยู่แต่ถ้าจะตีกันแบบว่าแย่ๆเลยก็คือต้องระวังเรื่องของสุขภาพเรื่องของผู้ใหญ่อาจจะไม่มาสนับสนุนเราผู้ใหญ่ที่เคยอยู่กับเรามาอะไรประมาณนี้นะครับเพราะนั้นพฤหัสย้ายมาเป็นวินาศในช่วงนี้ถือว่าไม่ดีครับยี่สิบเก้ามีนาจนถึงประมาณยี่สิบแปดกันยาไพ่ที่ได้ออกมาเขาบอกว่าเป็น Two of Wands Two of Wands เองเขาบอกว่าเป็นสองคทาสองคทาจริงๆมันเหมือนว่าเป็นการร่วมหุ้นการลงทุนนะครับก็ ระวังไว้นิดหนึ่งกันแล้วกันเนาะสองคทาคือการร่วมหุ้นการลงทุนอะไรประมาณนี้แต่ว่าไพ่เนี่ยนางก็นั่งอยู่บนหลังคาแล้วนางก็ดูโลกนางก็คืออาจจะต้องแบบว่าแบกโลกเอาไว้นะครับแบกความห่วงใยต่างๆนานาแล้วก็มองดวงจันทร์คือความเปลี่ยนแปลงนะครับเพราะนั้นดาวพฤหัสมาตรงนี้คุณต้องดูแลเยอะขึ้นแบกโลกไว้กับตัวคุณนะครับเพราะนั้นอย่าเครียดเยอะเนาะเดี๋ยวจะตกจากหลังคาลงมานะครับประมาณนั้นนะหรือว่านี่คือขึ้นคานก็ไม่รู้เนาะพฤหัสย้ายไปเป็นวินาศนะไปต่อที่ลัคนาราศีเมษครับลัคนาราศีเมษเองนะครับของเราสุสีใจเฮาของเราใช่ไหมครับเราบอกว่าดาวพฤหัสย้ายมาเป็นลาภะจากกัมมะทะเลาะกับคนรอบข้างทะเลาะคนในเรื่องการงานทะเลาะเรื่องความงี่เง่าใช่ไหมครับดาวพฤหัสยี่สิบเก้ามีนาจนถึงประมาณยี่สิบแปดกันยาย้ายมาเป็นลาภะถือว่าผู้ใหญ่เก่าๆเอาลาภมาให้ใช้ความรู้ความสามารถเก่าๆในการหาลาภนะครับประมาณนี้เนาะถือว่าน่าจะดีขึ้นน่าจะดีขึ้นพฤหัสมาจากไหนก็มาจากสุภะมาจากวินาศเนาะก็แล้วก็ต้องไปดูด้วยนะพวกนี้มันคือเจ้าเรือนเกษตรบดีแต่จริงๆคุณต้องไปดูว่า พฤหัสจริงๆของตัวคุณอ่ะมันมาจากไหนในการวางลัคนาเราใช้พฤหัสนั้นเป็นตัวสำคัญเพราะว่าดวงแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับดวงแต่ละคนไม่เหมือนกันพฤหัสในดวงเกิดของคุณอยู่ตรงไหนก็เอาตรงนั้นนั่นแหละนะครับเราบอกว่ามันเป็น two of swords นะครับผมก็คือสองดาบนะครับเป็นสองดาบนี่เขาบอกว่าเออไปไหนไม่รอดใช่ไหมครับไปไหนไม่รอดเจอทางตันนะครับอาจจะคิดมากคิดเยอะมีนกมาเกาะมาทำรังอยู่บนต้นไม้บนหัวของเรานะครับเพราะนั้นบางทีอาจจะแบบว่า คือดาวเนี่ยย้ายมาดีแต่ในช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแล้วก็สองดาบเนี่ยเขาบอกว่าเจอทางตันบางทีเราก็คิดเยอะคิดมากเอ๊ะจะใช้พฤหัสเก่าใช้ความรู้หรือว่าเราจะเปลี่ยนแนวไปทำอะไรที่แบบว่าไม่เคยเรียนมาดีไหมนะครับไพ่อาจจะบอกแบบนี้ก็ได้เราอาจจะมีความคิดเยอะอยู่นิดหนึ่งนะครับไปต่อที่ลัคนาราศีต่อไปคือพฤษภครับคีโอพัตตาของเรานะครับดาวพฤหัสเองย้ายเข้ามาอยู่ในเรื่องของกัมมะจากที่การทะเลาะเบาะแว้งเป็นสุภะใช่ไหมครับคิดมากคิดเยอะคิดแล้วก็อืมดื้ออะไรประมาณเนี้ยตอนนี้ดาวพฤหัสย้ายมาเป็นกัมมะงานเก่าๆความรู้ความสามารถเก่าๆผู้ใหญ่เก่าๆมาสนับสนุนเรานะครับก็ถือว่าพฤหัสย้ายมาน่าจะดีนะครับย้ายมาน่าจะดีเนาะคือเรือนเรือนของเขาเนี่ยคือย้ายออกจากดาวเสาร์นั่นเองการทะเลาะการคิดอะไรที่แบบไม่ค่อยดีปัญหาสุขภาพอะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นดาวพฤหัสย้ายมาเป็นกัมมะอาจจะต้องดูแลผู้ใหญ่ ดูแลสุขภาพของผู้ใหญ่ได้ไหมหรือว่าใช้ความรู้ความสามารถเก่าๆใช้วิชาที่เคยเรียนมาก็ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นห้าศูนย์อาจจะแบบว่าไม่เคยเรียนมาแต่ทีนี้พอศูนย์มันวินาศห้ามันกัมมะมันต้องใช้ของเก่าแหละนะครับในการที่จะทำนู่นทำนี่ต่างๆนานาไพ่ที่ได้ออกมานั้นคือบอกว่า Three of the Pentacle คือเรื่องของการสร้างบ้านสร้างเมืองใช่ไหมเพราะว่าเป็นสามเหรียญสามเหรียญมันก็คือเรื่องของการใช้ความชำนาญในการที่จะขยายบ้านปรับปรุงบ้านอ่านกไนติงเกลสองตัวร่วมมือกับเด็กสาวในการที่จะสร้างบ้านก่อกำแพงดอกไม้ขึ้นมาต่างคนก็ต่างร่วมมือกันนะครับเพราะนั้นก็คือเรื่องของพฤหัสกัมมะนั่นเองถือว่าย้ายมาน่าจะดีนะไปต่อที่ลัคนาราศีเมถุนมู่หลานของเรานะครับผมดาวพฤหัสเองย้ายเข้าสู่ในเรือนของสุภะจากมรณะโรคภัยไข้เจ็บมีดาวเสาร์ก็มรณะด้วยตอนนี้ถือว่าดีขึ้นยี่สิบเก้ามีนาจนถึงประมาณยี่สิบแปดกันยานะถือว่าเป็นพฤหัสมนอาจจะแบบอยู่ในเรือนสุภะก็คิดมากคิดเยอะแต่เรื่องของสุขภาพของผู้ใหญ่อะไรเงี้ยเราก็ดูแลท่านกันไปก็แล้วกันนะครับแล้วก็อาจจะเป็นห้าศูนย์เนาะบางทีห้าศูนย์นี่มันอาจจะแปลว่า ทรัพย์สมบัติใหญ่ๆของผู้ใหญ่ที่พฤหัสมนอะไรเงี้ยไปแปลเองละกันไม่อยากพูดมากนะครับอืมเป็นไปแบบนั้นได้ไหมได้อยู่เหมือนกันเพราะว่าพฤหัสมันมนไงนะครับมันก็คือโรคภัยไข้เจ็บเก่าๆอาจจะทรงๆอยู่อะไรประมาณนี้นะก็ถือว่าดาวพฤหัสย้ายออกจากดาวมรณะอ่ะดีขึ้นนะครับแล้วไพ่ที่ได้ออกมาก็คือ The Death ครับเนาะ The Death คือใบนี้บอกว่าเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะครับเห็นกระดูกก็คือเรื่องของการเปิดเผยเนาะแล้วก็มีดอกไม้สีขาวก็คือความบริสุทธิ์ใจนะมีผีเสื้อมาเกาะอะไรประมาณนี้ The Death เองไม่ได้อาจจะอาจจะไม่ได้แปลว่าความตายอาจจะแปลว่าเรื่องของการกำเนิดเกิดใหม่นะครับการเปลี่ยนแปลงเมื่อดาวพฤหัสย้ายมาเป็นสุภะละเราก็ต้องคิดอะไรทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเนาะโดยอาจจะใช้รากฐานที่เราเคยมีมาแล้วปลูกดอกลิลลี่ขึ้นมาประมาณนี้นะครับไปต่อที่ลัคนาราศีกรกฎครับอ่าแด่จังกึมของเราดาวพฤหัสย้ายเข้าสู่เรือนมรณะอันเนี้ยไม่ดีนะครับเพราะว่าดาวพฤหัสเป็นดาวสุภเคราะห์แล้วเขา ถึงแม้ว่ามันจะเคยอยู่ในเรือนปัตตนิมันก็เป็นห้านิดมันก็ยังดีมันยังดีกว่ามันไปอยู่ในเรือนมรณะนะครับเพราะนั้นต้องระวังตรงนี้เอาไว้เรื่องของสุขภาพของผู้ใหญ่ในบ้านเรื่องของกรดไหลย้อนเรื่องของสมองเรื่องของหัวใจนะครับพฤหัสเองมาจากไหนสุภะมาจากอริแล้วมาจากไหนของตัวคุณก็ต้องระวังเอาไว้นิดนึงนะครับเพราะนั้นดาวพฤหัสย้ายอยู่ในเรือนของมรณะไม่ดีครับเนาะเขาบอกว่าเป็น Eight of the Pentacle คือหนึ่งเหรียญเงินกำลังมารางวัลโบนัสต่างๆกำลังมานางคนนี้เนี่ยนั่งอยู่ริมหน้าผาแล้วก็กำลังจะเด็ดต้นเฟิร์นที่มันงองออยู่นะครับแต่หารู้ไหมว่าต้นเฟิร์นเนี่ยโอ้โหรากมันยาวลงมาถึงลึกเลยนะครับเขาก็เลยบอกว่าเงินกำลังจะมาก็จริงโบนัสสิ่งดีๆกำลังจะมาก็จริงรางวัลจะมาแต่ไม่รู้จะดึงขึ้นมาได้หรือเปล่า เนาะเพราะว่ามันอาจจะต้องใช้ความพยายาม ยิ่งลากมันยิ่งยาว เราก็ต้องใช้ความพยายามมากขึ้น มันก็เหมือนกับพฤหัสที่อยู่ในเรือนมรณะ ที่แปลว่าผู้ใหญ่อาจจะไม่สนับสนุนเรานะครับ แปลความว่าพฤหัสแปลว่าผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เก่าๆเขาอาจจะไม่สนับสนุนเราเขามรณะไปนะครับ หรือโรคภัยไข้เจ็บ เพราะนั้นเราก็อาจจะต้องทำงานยากขึ้นนั่นเองนะครับ ถือว่าการย้ายมาของดาวพฤหัสของคนลัคนาราศีกรกฎนั้นเสียนะครับ ไปต่อที่ลัคนาราศีสิงห์นะครับอ่านะครับ มิล่าของเราเนาะเรามาดูว่าดาวพฤหัสเองเนี่ยจากอริอุปสรรคและศัตรูมีดาวเสาร์อยู่ด้วยตอนนี้ย้ายขึ้นมาอยู่ในเรือนของปัตตนิละถือว่าน่าจะดีขึ้นนะครับน่าจะดีขึ้นเพราะว่ายังไงก็คือเขาไม่มาเป็นไม้เหมือไม้เมากับเราไม่มาขัดขวางชีวิตของเราไม่มาทะเลาะกับเราเนาะพฤหัสเคยเป็นอริในเดือนที่ผ่านมาตอนนี้ยี่สิบเก้ามีนาจนถึงประมาณยี่สิบแปดกันยาย้ายเข้าสู่เรือนปัตตนิก็อาจจะมาสนับสนุนกับเราเราหรือว่าเราเองอาจจะแบบว่าได้คู่ครองหุ้นส่วนที่มีอายุได้ไหมได้เจ้านายที่มีอายุกลับมาอะไรประมาณนี้นะครับหรือว่าได้เจอคนที่แก่ๆเข้ามาจีบเราก็เป็นไปได้นะเพราะนั้นเลยได้เป็น Six of Wands ครับเป็นชัยชนะนั่นเองหกคทาเนาะแต่การที่จะใช้ชัยชนะมาเนี่ย Hummingbird เนี่ยจะกินน้ำหวานได้คุณต้องล่อมันนะครับคุณต้องล่อมันด้วยดอกไม้ด้วยของหวานอะไรประมาณนี้มันถึงจะบินมันถึงจะทำงานให้คุณเพราะฉะนั้นชัยชนะก็ไม่ใช่ว่าจะได้มาง่ายๆชัยชนะก็ได้มาจากกลเม็ดเคล็ดลับเรื่องของกลยุทธ์ของคุณที่จะจัดการนั่นเองนะครับไปต่อที่ลัคนาราศี อะไรเอ่ยกันละกันนะครับลัคนาราศีกันของเราอลิสนะครับผมก็ดาวห้าย้ายมาอยู่ในเรือนของอลิจากปุตตะใช่ไหมทะเลาะกับบริวารดูแลบริวารอ่าตอนนี้บริวารแผงฤทธิ์ละเป็นพฤหัสตกอลินะครับต้องระวังผู้ใหญ่เข้ามามีปัญหากับคุณคนที่เป็นบอสเป็นเจ้านายที่เป็นผู้ชายอะไรเงี้ยเขาไม่มาสนับสนุนคุณแล้วยังเป็นอุปสรรคในการงานของคุณจะแตกต่างจากเสาที่เป็นผู้หญิงเนาะเพราะนั้นถ้าเราจะเกาะใครเราก็ต้องเกาะผู้หญิงถูกไหมอย่าไปเกาะผู้ชายแก่ๆนะครับประมาณนี้แล้วห้าโยกไปหาศูนย์ยิ่งแก่ยิ่งมีปัญหาเนาะทิฐิเยอะประมาณนั้นนะครับเพราะนั้นดาวห้าย้ายมาอยู่ในเรือนของอลิครับก็ Page of Wands ครับเขาบอกว่าต้องพิจารณาบางสิ่งบางอย่างเราจะทำอะไรเราก็ต้องพิจารณาเยอะแยะมากมายนะครับไม่ใช่ว่า Page of Wands มันคือเหมือนกับมหาเล็กคทามหาเล็กคทาเป็นคนที่แบบร่าเริงแจ่มใสก็จริงถูกไหมแต่ทีนี้แบบเราจะต้องแบบฉลาดแล้วก็ รู้จักที่จะสอดส่องอ่ารู้จักที่จะสอดส่องรู้จักที่จะแบบสังเกตสิ่งต่างๆเฮ้ยมันแปลมันเปลี่ยนไปมันแปลกไปอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะนั้นต้องระวังนะครับเพราะมันเข้ามาเป็นอริคอยสอดส่องศัตรูของเรานั่นเองไปต่อที่ลัคนาราศีตุลครับลัคนาราศีตุลกัปตันมาเวลของเราเนาะดาวพฤหัสย้ายเข้าปุตตะก็มีผู้ใหญ่มาสนับสนุนคนได้ไหมได้ทะเลาะในเรื่องบ้านย้ายออกไปละเรื่องบ้านเรื่องที่ดินย้ายออกไปละไปอยู่ในเรือนของปุตตะนะครับก็ถือว่าโอเคอยู่นะพฤหัสเองก็มาเป็นปุตตะเนี่ยอาจจะแบบว่ามีบริวารที่มีความรู้ความสามารถมีบริวารแก่ๆเก่าๆหรือเราเองอาจจะต้องบ่นในเรื่องเก่าๆกับบริวารของเราหรือเราต้องไปดูแลในเรื่องของการศึกษาให้กับบริวารของเราได้ไหมได้นะครับเพราะฉะนั้นถือว่าดาวพฤหัสเองเนี่ยย้ายออกจากพันธุมาอยู่ในเรือนของปุตตะบริวาร เราต้องใช้ความรู้ความสามารถนะเราต้องใช้ปัญญาด้วยเพราะว่ามันเป็นปุตตะมันคือตามมาทีหลังบางทีเราใช้แต่แรงโมโหนะเราใช้แต่แรงโมโหเราไม่ใช้ปัญญามันก็ไม่ดีใช่ปะเพราะนั้นย้ายไปอยู่ในเรือนปุตตะมันอาจจะเอ๊ะคิดไม่ออกนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเราก็ต้องคิดบ่อยๆนะครับ Nine of Wands ครับเขาบอกว่าเป็นเก้าคทานะครับเก้าคทาเนี่ยเขาบอกว่ามันก็คือต้องพึ่งพาในสิ่งที่ตัวเองมีนั่นแหละนะครับต้องพึ่งพาในสิ่งที่ตัวเองมีบางทีก็ต้องอยู่นิ่งๆเนาะอย่าไปแวดล้อมด้วยคนที่ไม่ดีนะครับบนเสื้อของนางเนี่ยก็มีรอยขาดนะครับแล้วนางก็พยายามจับพื้นตรงนี้เพื่อหยุดไอ้พวกนี้ไว้แต่ว่าอีกมือหนึ่งเนี่ยจับดอกกุหลาบสีแดงดอกไม้สีแดงก็คือเรื่องของความปรารถนาของนางเอาไว้นะครับเพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยเขาบอกว่าเก้าคทาเนี่ยคือต้องอาศัยสิ่งที่ตัวเองมีนั่นแหละเพราะพฤหัสมันมาที่ปุตตะมันไม่ได้โดดเด่นอะไรนะครับไม่ได้โดดเด่นอะไรก็ถือว่าไม่ได้แย่นะถือว่าการย้ายออกมาจากพันธุดีกว่าอยู่รวมกันนะครับกับดาวเสาร์ไปต่อที่ลัคนาราศีพิจิกครับลัคนาราศีพิจิกของเรา The Bite ดาวพฤหัสย้ายเข้าพันธุจากทะเลาะกับคนรอบข้างก็มาเป็นเรื่องของพันธุเรื่องของคนที่บ้านดูแลพ่อดูแลเรื่องของสุขภาพของคนที่มีอายุนะครับแล้วก็ใช้ความรู้ความสามารถหรือว่าอาจจะเป็นเรื่องของการเรียนต่อในเรื่องสิ่งเก่าๆได้ไหมเคยเรียนมาแล้วแล้วเรียนยังไม่จบก็เลยเป็นห้ามนพันธุก็เลยขวนขวายหาเรื่องของการเรียนการศึกษานะครับแล้วก็ต้องใช้ปัญญาในการดูแลคนที่บ้านอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็เป็นเรื่องของการมองหาผู้ใหญ่เข้ามาสนับสนุนคุณก็ได้นะครับก็ถือว่าดาวคือดาวที่ย้ายออกจากกันเนี่ยมันดีนะมันดีกว่าที่มันจะอยู่รวมกับดาวเสาร์เพียงแต่ว่า มีอยู่เพียงสามราศีเนี่ยมีนกรกฎแล้วก็กันเนี่ยที่ไม่ดีนะครับที่เหลือเนี่ยน่าจะไม่มีอะไรนะครับเพราะนั้น Eight of Wands Eight of Swords นะครับผมเขาบอกว่าเป็นแปดดาบแปดดาบนี่คือถูกตึงเอาไว้ไปไหนก็ไม่รอดใช่ไหมครับผมกรงมันเปิดแล้วแต่ไม่บินออกไปเองไม่รู้จะบินออกไปได้ยังไงเพราะปีกมันติดอยู่ที่กรงนะครับแปดดาบถูกต้อนเข้ามุมมืดนะครับเพราะฉะนั้น คนลัคนาราศีพิจิกเองอาจจะแบบว่าตอนนี้ดาวอะไรอยู่เนี่ยศูนย์ห้านะห้ามาอยู่ในเรือนของพันธุบางทีเราก็ต้องอืมนิ่งๆแล้วค่อยค่อยเป็นค่อยไปอ่ะเพราะว่าห้ามาเป็นพันธุเราขวนขวายหาเราลองหาคนที่มีความรู้ความสามารถมาช่วยเหลือเราดูก็แล้วกันนะครับประมาณนี้เนาะก็ นะฮะไพ่มันออกมาประมาณนี้นะอ่ะไปต่อที่ลัคนาราศีธนูกันลัคนาราศีธนูเองเราบอกว่าดาวพฤหัสอยู่ในเรือนของสหัชชะเป็นเรื่องของคนรอบข้างใช่ไหมเป็นเรื่องของคนรอบข้างนั่นก็หมายความว่าเอ่อ จากการสูญเสียเงินเพราะว่าเป็นกระดุมพระเป็นห้าเจ็ดต้องใช้ความรู้ความสามารถบางทีก็เชื่อคนง่ายเนาะอะไรประมาณนี้นะครับก็สูญเสียเงินตอนนี้พฤหัสย้ายมาเป็นสัจชะละมีผู้ใหญ่เก่าๆเข้ามาช่วยเหลือเราหรือใช้ความรู้ความสามารถเข้าไปหาผู้ใหญ่เก่าๆอะไรประมาณนี้นะครับเป็นห้าศูนย์ปุตตะอาจจะทำในสิ่งที่ไม่เคยได้เรียนมาก็เป็นไปได้นะครับถือว่าย้ายออกจากกระดุมพระถือว่าดีนะครับ Eight of Cups ครับผมเป็นหนึ่งถ้วยเนาะหนึ่งถ้วยเขาก็บอกว่าเป็นเรื่องของความอะไรเอ่ยสิ่งใหม่ๆมิตรภาพของขวัญการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะครับนางเองก็เนี่ยแบกรับถ้วยที่มีผีเสื้ออยู่เต็มไปหมดเลยนะครับเพราะนั้นคนลัคนาราศีธนูเองบางทีคุณก็แบกรับบางสิ่งบางอย่างเยอะจนเกินไปปลดปล่อยให้ผีเสื้อมันบินไปบ้างก็ดีถูกไหมบางทีพฤหัสอยู่ในเรือนของสัตว์ช้างก็คือคนเก่าๆคนแก่ๆอะไรเงี้ยบางทีเราก็ต้องบ่นบ่นกับใครบ่นกับเพื่อนอะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้น Eight of Cups ก็บอกว่า อะไรที่ใหม่ๆลองปลดปล่อยบางอย่างที่เก่าๆก็ทิ้งทิ้งมันไปซะนะครับไปต่อที่ลัคนาราศีมังกรครับลัคนาราศีมังกรของเราเราบอกว่าดาว เอ่อพฤหัสเองย้ายเข้ากระดุมพระจากที่ห้าเจ็ดเนาะเรื่องที่แบบผู้ใหญ่มาวุ่นวายกับเรามาแบบเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้อะไรประมาณนี้แล้วก็เกิดความบาดหมางเกิดความบาดเจ็บเกิดการผ่าตัดกับตัวเราด้วยนะครับตอนนี้ดาวพฤหัสย้ายออกไปเป็นกระดุมพระละก็ถือว่าใช้ความรู้ความสามารถเก่าๆในการทำมาหากินมีผู้ใหญ่เก่าๆกลับมาช่วยเหลือเราอาจจะมีผู้ใหญ่จากแดนไกลก็ได้มาช่วยเหลือเราเนาะเนี่ยเป็นศาสตร์ชาเป็นวินาศะประมาณนี้นะครับเพราะนั้นไพ่ที่ได้ออกมาก็คือ Page of Cups อ่านางก็ นั่งอยู่ในน้ำนะครับแล้วนางก็คุยกับปลาเนาะแปลว่านางก็โอเคอยู่ในเรื่องของมิตรภาพอ่าประมาณนี้นะครับในเรื่องของมิตรภาพในเรื่องของการที่แบบว่าเข้าใจกันอะไรประมาณนี้นางคุยกับปลาได้แล้วนางก็ดูยิ้มแย้มแจ่มใสมีการแชร์ลิงกันประมาณนี้นะครับเวลาแห่งการศึกษาและการคิดค้นประมาณนี้ก็ใช้ดาวพฤหัสที่อยู่ในเรือนกดุมภะให้เป็นประโยชน์นะครับสุดท้ายแล้วหมดแล้วอย่างเนี่ยลัคนาราศีของคนโสดครับผมคนโสดลัคนาไหนก็ไม่รู้นะครับก็คือคนไม่มีลัคนานะครับไพ่ออกมาอย่างนี้เลยครับ Nine of Cups นะครับเดี๋ยวสิ่งดีๆก็กำลังจะมาใช่ไหมความพึงพอใจสิ่งที่ตัวเองเรามีอยู่แล้วเราก็คือมั่นใจยึดมั่นในสิ่งที่ตัวเรามีนะครับคนที่ไม่มีลัคนานะครับหรือลัคนาคนโสดไม่ต้องไปสนใจอะไรเมื่อดาวพฤหัสหรือดาวอะไรจะย้ายไม่ต้องไปสนใจเลยมั่นใจหน้ามั่นเข้าไว้เนาะหนังหน้าตึงๆมั่นเข้าไว้นะครับเพราะว่า Nine of Cups ก็คือพึงพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีครับนี่คือดาวพฤหัสที่ย้ายครับนะครับสวัสดีครับ